ตอนแรกจะไม่กินจะเหลือให้พี่หมีไหมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วกับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ย วันนี้พี่หมีมาแจกสูตรกะเพราหมูผัดพริกผงจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยจ้า เก็บกะเพรากันก่อนจ้ากะเพราน้องเจ้ยมีเยอะเลย วันนี้เราใช้กะเพราตัวนี้เลยกะเพราอะไรน้องเจ้ย
ก็กะเพราปกติปะไม่ใช่กะเพราแดงนะทุกคนก็เป็นใบกะเพรานะ
ไม่ใช่กะเพราแดง
อันนี้คือเราปลูกเองนะคะทุกคน
ก็แต่ยอดเนาะ ดูโหระพาก็กำลังสวย
อันนี้ก็ มีผักน้องเจ้ยนะ มีโหระพา มีแมงลักนะทุกคน แล้วก็ มีพริกนะ นี่น้องเจ้ยปลูกพริกเป็นแถวยาวไปอย่างนั้นเลย
โอเคค่ะทุกคนคือพี่หมีเนี่ยไม่ใช้น้ำมันก็จะใส่น้ำเข้าไปแทนน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะทำการรวนหมูก่อน โอ้โหควันเต็มเลยอ่ะ ยังไม่ได้ใส่กระเทียมนะทุกคนใส่รวนหมูเข้าไปก่อน มองไม่เห็นอะไรเลยอะแว่นขึ้นฟ้า นะฮะกระทะเราก็ ขูดขีดเหมือนเดิม พอหมูเริ่มจะสุกนะพี่หมีก็จะใส่ตัวนี้พี่หมีใส่พริกผงเลย
พริกกับกระเทียมลงไป
ใช่ ก็ ทานกับน้องเจ้ยนะคะน้องเจ้ยก็จะไม่ได้ ทานเผ็ดมากนะคะแล้วพี่หมีก็จะใส่ตัวนี้นะคะเป็น
ซอสหอย
ซอสหอยนางรมที่
low sodium นะคะ
โซเดียม ใช่โซเดียมโซเดียม
เครื่องปรุงของเรานะทุกคนจะเป็น
ประมาณนี้
low sodium หมดเลยนะ
ใช่
นี่นะ เครื่องปรุงของเราจะเป็นแบบนี้
low sodium
ใช่แล้วจะเป็นแบบ low sodium เลยนะคะ
ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะทุกคน ก็ไม่เยอะไม่เยอะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะถึงนะประมาณ1 ช้อนชาได้นิดเดียว
หอมแล้วหอมแล้ว
เริ่มหอมแล้ว น้ำปลานี่เขาก็จะไม่ได้เค็มมากนะทุกคน เหมาะกับ healthy นะคะ
หอมมากเลย
เราจะตัดรสเค็มด้วยหญ้าหวานนิดเดียวจริงๆนะเพื่อนนิดเดียวนะ
เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะทุกคน เราจะใส่เป็นหญ้าหวานแทนนะคะ
ใส่หญ้าหวาน
เพราะว่าช่วงนี้ healthy นะคะ healthy นะคะทุกคน เหมือนลาบเลยอะทุกคน
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ใช้พริกขนาดนั้น นี่เลยเพจของเรา
ขั้นตอนสุดท้าย
กะเพรา โอ้โหนี่มือนะจ๊ะไม่ใช่งวงช้าง กะเพราเรามีเยอะ คนไปแป๊บเดียว ให้มันสลดลงนิดนึง
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอคะพี่หมี
เสร็จแล้วง่ายไหมน้องเจ้ย
ง่ายมาก ดูเหมือนใส่กะเพราน้อยไปนะทุกคน
จริงๆถ้า ใช่ถ้าจะให้สีสวยก็อาจจะใส่ซีอิ๊วดำเอาไว้นิดนึง
อ๋อ
เราก็ตักใส่จานได้เลยนะ
เสร็จแล้วนะทุกคน
แล้วก็ กินกับข้าวสวยข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างนี้ได้เลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูลดน้ำหนักไหมคะพี่หมี
ลดน้ำหนักนะก็คอนเซปต์ของเราก็คือทานโปรตีนทุกประเภทนะคะแต่ว่าลดการปรุงนี่คือคอนเซปต์ของ พี่หมีเพราะว่าเพื่อให้เราทานได้นานนะเนาะ
ใช่ เราไม่ได้แบบว่าคลีน100%นะ เพราะว่าเราเคยทำคลีน100%แล้วเราไม่สามารถไปต่อได้จริง เราก็เลยแบบ
ใช่
ใช้ชีวิตให้เป็นกลางๆนะพี่หมี นี่นะเมนูกะเพราหมูสับ
พริกแห้งกะเพราหมูพริกผงจ้า
อ๋อกะเพราหมูพริกผง
ใช
แบบได้อีกเนาะนี่เนาะ
่ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะว่าเอ้ยมันจะกินได้หรือเปล่านะมันจะรสชาติแบบ
อันนั้นคือผักอะไรคะพี่หมี
ใช้ได้ไหม นี่คือผักคอสนะวันนี้พี่หมีจะกินกับผักคอสก็ไม่เคยกินผักคอสมาก่อนนี่คือครั้งแรกเหมือนกันนะเขาบอกว่าไม่ขมแล้วก็อร่อยเราก็จะมาลองดูว่าไม่ขมจริงหรือเปล่านี่นะ
อ่า
จะกินแล้วนะ
กินเลย อะไร
ไม่ขม แต่มีกลิ่นแบบ กลิ่นผักนิดนึง ไม่ฉุนมากกินได้เด็กๆกินได้
อืม อร่อยไหม ขอชิมด้วยได้ไหม
ไม่ขมจริงๆนะ
ขอชิมด้วยได้ไหม
น้องเจ้ยจะกินได้หรือเปล่านะถ้าขมน้องเจ้ยจะไม่กินเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะมาเลยน้องเจ้ยโอเคค่ะทุกคนน้องเจ้ยก็จะมาชิมแล้วอุ้ยวันนี้น้องเจ้ยดูแบบสวยเนาะ
หรอ
เอาห่อ
นานๆทีจะมาแบบ อันนี้ผักคอสนะคะทุกคนไม่เคยกินเหมือนกันแต่แบบ
ใช่
ดูสีแบบว่าเหมือนจะใช่น่าจะขมแบบดูเหม็นเขียวเหม็นหืนน่ะ
น่าจะขมและ เหม็นเขียวใช่ไหม
อันนี้คือกะเพราของพี่หมีนะช่วย ทำไมต้องพาน้องเจ้ยกินแบบนี้ด้วยพี่หมีกินกับข้าวเลยไม่ได้นี่ไง
ก็ กินกับข้าวก็ได้แต่วันนี้
ไม่ได้หุงข้าว
เราไม่ได้ออกกำลังกาย
จะกินแล้วนะ
โอเค
หอมอ่ะ
หอมไหม
หอมกระเทียม
เผ็ดนิดนึงเผ็ดแบบเผ็ดพริกผงนิดเดียว เป็นยังไงน้องเจ้ย ขมไหม
ถ้ากินแค่ผักอ่ะก็จะได้ความแบบขมนิดเดียว
อืม
ไม่ขมสิอธิบายไม่ถูก
อืม
แต่มันเป็นเหมือนกินผักใบเขียวอ่ะทุกคน
อืม
รสชาติ ที่น้องเจ้ยเคยกินเนาะ คล้ายๆกวางตุ้งอ่ะ
หรอ
คล้ายๆกวางตุ้งผักกวางตุ้ง
น้องเจ้ยก็ชอบกินผักกวางตุ้งอยู่แล้วเนาะ
ใช่แต่พอกินกับกะเพราใช่ไหมกินกับไอ
อืม
หมูอย่างเงี้ย มันเข้ากันนะทุกคนเอาตรงๆเข้ากันนะ
ทานได้ไหมเมนูนี้ผ่านไหม
ผ่านเมนูนี้ให้5นะ
ให้5เต็มล้าน
เต็ม5 ไง
5เต็มล้าน
5 เต็ม5นะอร่อยอยู่ทุกคน
เออจริงอะ ว้าวดีใจจังเลยอะ ตอนแรกน้องเจ้ยจะไม่กินนะตอนแรกน้องเจ้ยกลัวมันจะ
ขม
ขมอ่ะ พอเห็นพี่หมีเอามาจัดจานปุ๊บกินเลย
เดี๋ยวทุกคนกลัวทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวจะกินใบใหญ่ให้ดู
ลองดูดิ นี่ กรอบอยู่เนาะ
กรอบ กินแล้วนะ
เอาเลย เหมือนกินเมี่ยงเลยอะ
ใบเมื่อกี้ไม่ขมเลย จืดมาก
จืดมาก ได้กลิ่นเหม็นเขียวไหม
ไม่มี
โอ้สุดยอดเลย
อีกคำแล้วกัน
จัดไป แต่ถ้าใครชอบแบบพริกสดก็ใช้พริกสดนะเพื่อนๆ
ใช่
นี่เดี๋ยวดูก่อน ว้าว เลิศจัดไปน้องเจ้ย นี่ ไม่โฟกัส
โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งอย่างของช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยด้วยนะคะ
ใช่เมนูง่ายๆนะทุกคนสำหรับช่วงนี้ใครที่ลดน้ำหนักนะสามารถทำตามพี่หมีได้เพราะว่าเครื่องปรุงทุกอย่างโลโซเดียมหมดนะทุกคนแทบจะไม่ได้ปรุงอ่ะแทบจะไม่ได้ปรุงเลย
ใช่ ใช่ อันนี้ออกแบบเผ็ดแล้วจืดๆเค็มนิดเดียว
ใช่แต่ว่าถ้าเหมือนแบบใครที่แบบเพิ่งจะแบบทานคลีนช่วงแรกๆหรือว่าเพิ่งที่จะเริ่มต้นในการลดน้ำหนักนะก็ทำแบบนี้ดีกว่าทุกคนดีกว่าที่ไปตัดคลีน 100% นะค่อยๆลดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนน้ำหนักคุณจะลงแล้วสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นค่ะ
ใช่ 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 แล้วคอนเซปต์ของเราก็คือกินโปรตีนทุกประเภท ไม่ได้กินเฉพาะอกไก่หรือปลาเท่านั้น
ใช่ และที่สำคัญนะคะทุกคนเวลาลดน้ำหนักนะห้ามอดอาหารนะแล้วก็ต้องกินโปรตีนให้ถึงกินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะทุกคน
ใช่แล้ว
ไม่ควรที่จะตัดอย่างใดอย่างหนึ่งลงนะโอเคไหม
แต่วันนี้เราไม่ได้กินแป้งกินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินมื้ออื่นแทนนะ
ใช่มื้อนี้เราก็กินเน้นโปรตีนพอมื้อถัดไปเราก็มีแป้งเข้ามาด้วยมีข้าวนะคะ
ใช่ ใช่ โอเค ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวมาพบกันเมนูอื่นอีกนะจ๊ะ บ๊ายบายตอนแรกจะไม่กินจะเหลือให้พี่หมีไหมเนี่ย